สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่อง เล่าให้ฟังเด้อ คลิปนี้จะมาเล่านิยายเรื่องหมอหลงยุค เรามาฟังกันไปพร้อมๆกันเลยครับ อ้อถ้าชอบช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนที่ สิบ ระหว่างทางกลับกระโจมเหยียนโม่เริ่มคิดแผนการแล้ว ไม่ว่าแผนจะส่งผลให้มีคนตายหรือเปล่า เขาต้องทำเป็นว่าไม่เกี่ยวข้องด้วย เขาแค่คนที่ช่วยผลักเรือไปตามกระแสเท่านั้น แผนนี้น่าห่วงแต่เริ่มเลย แต่มีหยวนจ้านกับเพื่อนจะมีประสิทธิภาพมากกว่าอาศัยความสามารถของเขาคนเดียว หลังมาถึงกระโจมหยวนจ้านวางเหยียนโม่ลง พอเห็นว่าใบเสี่ยวจีเหลือน้อย แล้วและยังมีเรื่องอยากถามเฉาทิงพอดี เขาจึงไปยังกระโจมติดกันเพื่อไปเอาใบเสี่ยวจีมา เหยียนโม่นอนลงบนเตียงด้วยความผ่อนคลายแต่ยังไม่กล้าหลับ ทำได้แต่หาอะไรมาหนุนนอน หยวนจ้านกลับมาพร้อมกับคบเพลิง เขาปักมันลงพื้นแล้วบดใบเสี่ยวจี จากนั้นช่วยเหยียนโม่ทำแผล ระหว่างนั้นเหยียนโม่อ้าปากจะพูดหลายครั้ง แต่พอเห็นสีหน้าบูดเบี้ยวดูร้ายของอีกฝ่ายจึงไม่พูดอะไร ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาเล่นตกติก เหยียนโม่คิดในใจ ส่งมือมา หืม หยวนจ้านไม่เข้าใจ ขาขวาเจ้าเจ็บอยู่ไม่ใช่หรือ สีหน้าหยวนจ้านแปรเปลี่ยนเป็นเยือกเย็นก่อนตอบ ไม่ใช่เรื่องของเจ้า คิดว่าเขาอยากช่วยเหรอ เหยียนโม่ยกขาขวาตัวเองขึ้นก่อนค่อยๆเหยียดออก ส่วนขาซ้ายที่ไม่ได้บาดเจ็บยังงออยู่ เขาปาดเหงื่อที่หลังออกมาเพราะความเจ็บ แล้วเอ่ยถามอย่างอ่อนแรง ตูรักษาขาตัวเองได้ตูจะดูขาของสูให้ สูไม่อยากลองดูสักนิดหรือ เว้นแต่อยากปล่อยให้ขาเป็นตัวถ่วงไปอย่างนี้ ขาข้าหายดีแล้ว กระดูกไม่มีปัญหา ท่านชิวอบออกว่าอาจจะปวดอยู่บ้าง เพราะข้าถูกศัตรูสาปแช่ง เจ้าเชื่อเขาเหรอ หยวนจ้านอยากบอกว่าไม่เชื่อ อยากบอกว่าที่ขาเป็นแบบนี้เพราะหมอผีรักษา เขาช้าเกินไปแต่ขาเขาดูปกติดี จะปวดเฉพาะเวลาใช้ขานานๆหรือใช้มากเกินไป ด้วยเหตุนี้จึงไม่กล้าบ่นเรื่องหมอผีกับใคร และเขาไม่ควรพูดจาแค้นใครแบบนั้นด้วย ข้าเห็นว่าขาขวาสู่พัฒนาใกล้เคียงกับขาซ้าย เวลาเดินไม่ต่างกันมากแสดงว่ากระดูกไม่ได้คดงอ พอใช้ขานานๆหรือมากเกินไปถึงจะปวด มีความเป็นไปได้หลายอย่าง ถ้าอยากรู้ว่าเพราะสาเหตุไหนถึงทำให้ปวด ข้าต้องตรวจอย่างละเอียด ขอสาเหตุที่ได้บาดแผลนี้มา ข้าจะได้วินิจฉัยและรักษาได้ถูก หยวนจ้านฟังเข้าใจไม่ถึงครึ่ง เพียงพอจะเดาความหมายได้เท่านั้น เจ้าจะรักษาข้อหรือ หยวนจ้านมองใบหน้าเด็กหนุ่มที่ดูเรียบง่ายและยังไร้เดียงสา เขาไม่ค่อยเชื่อนักเขารู้สึกว่าอีกฝ่ายมีอะไรบางอย่างที่ไม่ธรรมดา ถึงกับสงสัยว่าเขาไม่ใช่ลูสิตหมอผีเผ่าเหยียนซาน แต่เป็นนักบวชของวิหารอารามที่ไหน สักแห่งในสามนครที่แอบหนีออกมา ถ้าเป็นอย่างนั้นจึงจะสมเหตุสมผล มันช่วยอธิบายได้ว่าทำไมเด็กหนุ่ม ถึงมีความสามารถพิเศษพวกนี้ และทำไมเขาถึงรู้เรื่องสมุนไพรกับวิธีรักษาที่แม้แต่หมอผีก็ยังไม่รู้ แต่เด็กคนนี้อายเท่าไรกันเชียว เด็กแค่สิบสี่ปีต่อให้เรียนรู้ทักษะพิเศษกับพวกนักบวชในวิหารมา จะเก่งกว่าหมอผีเฒ่าอย่างฉัวชื่อได้ยังไง ความสามารถรักษาตัวเองของเจ้าใช้กับคนอื่นไม่ได้ ใบเสี่ยวจีที่ล้ำค่านั่นไม่มีผลกับข้า แผลข้าหายสนิทแล้ว เว้นแต่เลือดเนื้อและกระดูกของเจ้าจะช่วยรักษาโรค และฟื้นฟูอวัยวะให้กลับเป็นดังเดิมได้ เหยียนโม่ปากกระตุกไม่ต้องสงสัยเลยว่าเวลานี้ขาไม่กล้าพอจะพยักหน้าหรอก ไม่งั้นคนเถื่อนตรงหน้าต้องรีบพุ่งเข้าใส่แล้วเฉือนเนื้อเขามาลองกินดูแน่ ไม่ใช่แค่ใบเสี่ยวจี ข้ารู้อะไรไม่น้อยไปกว่าตาแก่ชิวชื่อนั่นหรอก ถ้าเจ้าไม่เชื่อไปถามท่านต้าเหอกับพี่เหอตูสิ ท่านต้าเหอเกือบตายแล้วและรอดมาได้เพราะข้าเอง ในใจเหยียนโม่รู้สึกห่อเหี่ยว เขาคือผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ที่ได้รับคำชมว่า เป็นสุดยอดปรมาจารย์ที่อายุน้อยที่สุดของโลก เมื่อไรกันที่เขาต้องถามว่าคนไข้อยากให้เขารักษาไหม ทุกคนต่างร้องไห้อ้อนวอน คุกเข่าแล้วเสนอเงินให้ต่างหาก ถ้าเขาไม่ได้กังวลเรื่องคู่มือ เขาจะช่วยคนโหดร้ายดื้อดึงที่อยากจับเขาเป็นทาสด้วยเหรอ ไอ้คนป่าเถื่อน เด็ดขาด คิดว่าเขาอยากช่วยด้วยใจจริงหรือไง โอ้ หยวนจ้านทำท่าเหมือนไม่ใส่ใจ แม่ง ท่าทางแบบนี้หมายความว่าไง เขาพยายามอธิบายขนาดนี้ ยังมีหน้ากังขาฝีมือการรักษาของเขาอีกเหรอ จะสงสัยหลักศีลธรรมจรรยาของเขาก็ช่าง ตอนนี้คุณกำลังฟังนิยาย ช่องเล่าให้ฟังเด้อ แต่ห้ามสงสัยฝีมือการรักษาของเขา หยวนจ้านคิดสงสัยในใจ เขาลูบผมเด็กหนุ่มก่อนลุกขึ้นแล้วไปหาสองสามีภรรยานั้นอย่างเหนือความคาดหมาย เรื่องที่เด็กหนุ่มช่วยชีวิตตาเหอนั้นเขาเคยได้ยินจากเฉาถิงมาบ้าง แต่ตอนนั้นเขาคิดว่าเฉาถิงพูดยกยอเกินจริงเลยไม่ปักใจเชื่อ ตอนนี้พอเห็นเด็กหนุ่มขอร้องอย่างจริงใจ เขาเลยอดไปตรวจสอบดูว่าจริงตามที่เด็กหนุ่มพูดไหม ไม่ได้ เผอิญเขามีเรื่องอยากคุยกับต้าเหออยู่แล้วด้วย แต่เวลานี้ควรไปรบกวนสองคนนั้นหรือเปล่า เขากลับลืมคิดถึงข้อนี้ไป เหยียนโม่นอนบนเศษหนังที่ถูกปูเป็นที่นอน สีหน้าเขาหม่นหมอง ตั้งแต่มาที่โลกนี้ไม่มีวันไหนเลยที่จะได้สุขกายสบายใจ ผมอยากรักษาให้แต่เขาปฏิเสธเอง จะมาโทษผมไม่ได้นะ เหยียนโม่มองมือขวาที่ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนอง ดึกแล้วต่อให้เขาเปลี่ยนใจคงต้องรอให้ถึงพรุ่งนี้ก่อน วันนี้เหนื่อยมากเลยถ้าเขายอมให้ดูแบบไม่เต็มใจ ผมกลัวว่าจะวินิจฉัยผิดพลาดหรือมองข้ามอะไรไป ผมจะนอนแล้วนะ ถ้ามีความคิดเห็นอะไรควรบอกตอนนี้เลย อาจเพราะวันนี้เขาพยายามถามคนเจ็บถึงสองครั้ง จนถึงตอนนี้คู่มือเลยยังไม่ลงโทษว่าเห็นคนเจ็บแต่ไม่ช่วยเหลือ จู่ๆเหยียนโม่ก็คิดขึ้นมาว่าถ้ามือขวาถูกตัดออก คู่มือจะหายไปพร้อมกันไหม เขาอยากลองจริงๆแต่ก็กลัวว่ามือขวาจะไม่งอกกลับมา น่าเสียดายถ้าเกิดเรื่องแบบนี้กับคนอื่นก็คงดี ถ้าเป็นอย่างนั้นเขาจะหาทางจับตัวอีกฝ่ายมาวิจัยทุกซอกทุกมุมเลย ตัวอย่างเช่นตัดมือขวาออกเพื่อดูว่าคู่มือจะย้ายไปอยู่ที่มือซ้ายแทนไหม ถ้าย้ายไปก็จะตัดมือซ้ายอีกเพื่อดูว่าจะไปปรากฏที่ตรงไหนของร่างกายบ้าง เขาสงสัยจริงๆว่าคู่มือมาจากไหนและจะโผล่ที่ส่วนใดของร่างกาย แล้วอีกอย่างถ้าร่างที่เข้ามาอยู่ตายลง คู่มือจะหายไปด้วยไหมหรือคู่มือมีวิธีทำให้ร่างนี้ไม่มีวันตายเหยียนโม่อยากลองตายดูสักครั้งเพื่อทดสอบดู แต่เขาก็กลัวว่าตัวเองจะตายไม่ได้ ตอนนี้เขาได้แต่รับรู้ความเจ็บปวดเจียนตาย แต่ไม่มีทางได้รับความสุขสงบหลังจากตายแล้วได้ แล้วเขารู้สึกว่าคู่มือต้องเห็นค่าสารเลวมีความสำคัญมากกว่าตัวเขา และไม่มีทางปล่อยให้เขาตายแน่ ถ้าตายไปตอนนี้ไม่รู้การเปลี่ยนแปลงตัวเองจะจบไปด้วยไหม เขาอยากถามคำถามนี้กับคู่มือ เขาจำได้ว่าสามารถถามคำถามได้อีกสองข้อ เหยียนโม่ลังเลเล็กน้อย มีโอกาสสามครั้งเขาใช้ไปแล้วหนึ่ง สำหรับคนชอบทำอะไรให้คุ้มค่าที่สุด เขาไม่อยากเสียโอกาสถามคำถามในสิ่งที่เขาอาจหาคำตอบเองได้ อืม อย่าถามดีกว่า ในสังคมดึกดำบรรพ์ป่าเถื่อนแบบนี้ ถึงเขาไม่ได้ลงมือเองโอกาสที่จะตายนั้นมีมากมาย ตอนนั้นเขาจะได้รู้เองว่าตายได้ไหม เหยียนโม่รอต่ออีกสักพัก เขาง่วงมากแต่ไม่อยากหลับไปทั้งอย่างนี้ ถ้าเขาไม่ได้ดีก็ไม่อยากให้ใครได้ดีเช่นกัน ในที่สุดหยวนจ้านก็กลับมา พอเข้ามาก็เห็นสายตาระวังตัวและตั้งคำถามของเด็กหนุ่ม เหยียนโม่มองชายหนุ่ม เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องรักษาอีกเขาฉวยโอกาสพูดก่อน อีกฝ่ายแล้วบอกเรื่องที่สำคัญกว่านั้น ข้ารู้ว่าจะหาเกลือได้ที่ไหน พอพูดจบเขาก็รู้สึกผ่อนคลายขึ้น เมื่อผ่อนคลายก็จะผล็อยหลับไปได้ง่ายๆ เจ้าว่าอะไรนะ มือหยาบกร้านรีบคว้าตัวเขาไว้ แต่น่าเสียดายไม่ว่าจะเขย่าตัวเท่าไรอีกฝ่ายก็ไม่ตื่นขึ้นมา ตอนแรกเหยียนโม่ยังมีสติรับรู้อยู่แค่แสร้งทำเป็นหลับเท่านั้น แต่เขาดันผลอย หลับไปจริงๆน่าสงสารเขาที่อดทนมาทั้งวัน เขาถูกทำอย่างว่าถูกบังคับให้หักขาที่หายดีแล้วเพื่อความอยู่รอด หลังจากนั้นต้องลากขาโชกเลือดไปให้ดู เพื่อจะได้ไม่มีปัญหากับตาแก่เจ้าเล่ห์นั่น พอกลับมาไม่ใช่แค่ต้องทำแผลให้ตัวเอง แต่ยังมีต้องพยายามรักษาให้คนอารมณ์ร้อนดื้อดึงนั่นอีก แต่ความทุกข์ทรมานทั้งหมดนี้ไม่ได้ทำให้สลบไป เขายังมีแรงเหลือเพื่อคิดวิเคราะห์และหาช่องโหว่คู่มือก่อนจึงจะสลบไป เขาคือตัวอย่างของคนที่มีความปรารถนาแรงกล้าใช่ไหม ควรจะชื่นชมตัวเองหรือเปล่า เหยียนโม่ ตื่น หยวนจานเห็นสภาพดูไม่ได้ของเด็กหนุ่ม จึงเลิกเขย่าตัวอีกฝ่าย เขาไม่คิดว่าเด็กหนุ่มจะแกล้งหลับ แต่ร่างกายคงทนต่อไปไม่ไหวแล้ว ช่างเถอะพรุ่งนี้ค่อยถามหลังจากเด็กหนุ่มได้กินอิ่มแล้วกัน หยวนจ้านนอนลงบนเตียงแต่เป็นอย่างที่เยี่ยนโม่คิด หยวนจ้านนอนกระสับกระส่ายทั้งคืน วันรุ่งขึ้นหยวนจ้านตื่นแต่เช้าเพื่อย่างเนื้อ เหยียนโมจึงตื่นขึ้นเพราะความหิวโหย เพิ่งตื่นจึงยังงัวเงีย เขาจับกันตัวเองและพบว่า เศร้าใจเขาไม่คิดว่าทุกอย่าง จะไหลออกมาเลยที่นอนแบบนี้ เขาไม่รู้ตัวเลย ตื่นแล้วหรือ หยวนจ้านได้ยินการเคลื่อนไหวจึงเอ่ยถาม เหยียนโม่เช็ดมือกับฟางเขาขาดประสบการณ์ในเรื่องนี้ ก่อนทานยาเขาควรทำความสะอาดข้างในให้เรียบร้อยก่อน ไม่ใช่เช็ดแค่ข้างนอกจนเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนแล้ว หยวนจ้าได้กลิ่นเหม็นจึงเข้ามาใกล้ก่อนดูเขา ทำไมถ่ายรดที่นอนแบบนี้ เจ้าอายุเท่าไหร่แล้ว เหยียนโม่หน้างองำ หยวนจ้านไม่รู้ว่านี่เป็นเพราะตัวเขาและไม่สนใจความสกปรกด้วย เขาอุ้มเด็กหนุ่มขึ้นแล้วลูบก้นเช็ดให้ด้วยซ้ำ ก่อนจะพาออกไปล้างด้วยข้างนอก ด้านนอกมีคนเดินผ่านไปมา แต่ไม่มีใครคิดว่าพฤติกรรมของทั้งสองแปลกประหลาด ไม่หันกลับมามองซ้ำสอง พอล้างตัวจนสะอาดหยวน จ้างวางเหยียนโม่ลงข้างโอ่งน้ำ ส่วนเขาเข้าไปทำความสะอาดที่นอนเด็กหนุ่ม ม้วนผืนหนังแล้วโยนไว้ที่ข้างทางเข้ากระโจม คราวนี้ตูแลกหนังฟอกดีๆมาได้ ข้าจะขยายเตียงต่อไปนี้เราจะนอนด้วยกัน ใกล้หน้าหนาวแล้วนอนข้างกันจะอุ่นกว่า หนังสัตว์พวกนี้เก่าแล้วแต่เดิมคิดจะใช้พวก มันตอนหน้าหนาว เหยียนโม่บอกว่าเขาไม่สนใจแต่สุดท้ายก็เก็บสีหน้าไม่อยู่อยู่ดี เขาแซงเป็นมองแผลตัวเอง ก้มหน้าลงแล้วทำเป็นไม่ได้ยินชายหนุ่ม อะไรกันเหยียนโม่มองด้วยความตกใจ การรักษาตัวของเขาเหมือนจะเร็วขึ้น ก่อนหน้านี้นับรวมตอนที่สลบไปสองวัน เขาใช้เวลาทั้งหมดเจ็ดวันแผลจึงหายดี คราวนี้จะใช้เวลากี่วันกัน เหยียนโม่มองแผลบวกกับการใช้ไม้ดามเอาไว้ ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะใช้เวลา สามถึงสี่ วัน เขาจะลุกขึ้นเดินได้อีก เกิดอะไรขึ้นกัน ร่างกายเขา เหยียนโม่ไม่ได้ดีใจแค่รู้สึกกลัวท่านั้น ถ้าได้กินบำรุงดีๆอาจหายเร็วกว่านั้นด้วย ต่อจากนี้ไปจะหายเร็วขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่า ตอนนี้เองที่หยวนจ้านหันกลับมา เขาใช้เชือกมัดแผ่นไม้ที่ดามขาให้ เขาจะปิดเรื่องนี้จากชายหนุ่มได้นานแค่ไหน เขาต้องควบคุมอีกฝ่ายให้ได้ก่อนต้องรีบแล้ว เมื่อคืนนี้เจ้าบอกว่ารู้จักแหล่งเกลือหรือ หยวนจ้านฉีกเนื้อที่ย่างเสร็จใหม่ๆ ส่งให้เหยียนโม่ เขาพูดเสียงเบามาก เหยียนโม่มองเนื้อก่อนรับไป เหยียนโม่ เหยียนโม่เงยหน้าขึ้นก่อนยิ้ม เขาตอบกลับเสียงเบาเช่นกัน เจ้านายที่รัก ท่านลืมไปแล้วหรือว่าข้าเป็นคนเผ่าเหยียนซาน จบกันไปอีกแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยนะครับ